สวัสดีครับนานา วันนี้แอดจะ พานานามาดูเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นรุ่น1กับรุ่น2นะครับ แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับนานา ในคลิปของแอดเนี่ย เดี๋ยวแอดเนี่ยจะให้นานาเนี่ย ลงเสนอขายได้นะครับลงเสนอขายพระนะครับ เพราะว่าแอดเนี่ย ได้ข่าวมาว่า พวกชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะดูคลิป จากที่ พวกแอดทำเนี่ย แล้วเขาก็อยากได้ พออยากได้เสร็จแล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้จะไป หาซื้อพระที่ไหน ทีเนี้ยแอดอยากให้นานาที่มีพระ หลวงปู่ไข่หรือหลวงพ่ออื่นๆเนี่ยนะครับ เขียนใต้คอมเมนต์เอาไว้นะครับว่ามีพระหลวงปู่ไข่ รุ่นหนึ่งห่วงเชื่อม เนื้ออะไร ก็บอกอาจจะเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับ แล้วก็ ติดต่อได้จากที่ไหน ประมาณนี้ครับนะแล้วเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเนี่ยเอาไว้เป็นท้ายๆคลิปแล้วเดี๋ยวแอดจะบอกว่า นาๆเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ถึงจะได้ลูกค้านะครับนะ ตอนนี้เรามาดูเหรียญ หลวงปู่ไข่กันก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรก ก็ปี 2470 ถ้าเป็นเหรียญรุ่น2เนี่ย เขาว่ากันว่าน่าจะออกปี 2472 73 ก็แล้วแต่ แต่ละสายนะครับ แล้วทีนี้แอดจะให้ดูว่าเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญรุ่น2เนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเขาใช้บล็อก หน้าเนี่ยเหมือนกันเลย ข้อแตกต่างอันที่1เนี่ย เหรียญรุ่นแรกเนี่ยจะต้องเป็น หูเชื่อม แอดไม่ต้องชี้ให้ดูนะว่าหูเชื่อมเป็นแบบไหนนะนารู้กันอยู่แล้ว แล้วเหรียญรุ่น2เนี่ย เป็น หูเชื่อมหลังเรียบนะครับ เราไปดูเหรียญ2เหรียญ2เนี่ย ก็จะเป็นหูในตัว ไม่ได้เชื่อม แล้วส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นวงเดือน นะครับวงเดือนเป็นแบบไหน เราไปดู วงเดือนนานาเห็นไหมถ้านานาไม่เห็นเนี่ยนานาลองขยายดูนะ ถ้านานาดูจากมือถือเนี่ยนานาใช้2นิ้วแล้วขยายดูมันก็จะเป็นรูปวงเดือน คมๆเนี่ยทั่วทั้งเหรียญนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างอย่างเงี้ยครับนะ เพราะ เขาทำตำหนิแยกแยะเอาไว้นะครับ แต่ส่วน รุ่นแรก หูเชื่อมเนี่ย หลังเรียบเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า เหรียญที่แนววิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่าเป็นเหรียญแท้เนี่ยเป็นอย่างไรนะ ขั้นแรกก่อนเราดูก่อนว่าเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่หลักใหญ่ๆนะครับเอาเนื้อทองคำไม่ได้เอามาพูดถึงนะ หลักใหญ่ๆแล้วเหรียญหลวงพ่อทุกหลวงพ่อนะครับเกือบดีกว่าครับเกือบทุกหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นนิกเกิลกับทองแดง ทองแดงก็จะแยกออกไปเป็นทองแดงรมดำทองแดงหน้ากากทอง ส่วนนิกเกิลก็จะมีเป็นนิกเกิล เปล่าๆนะครับแล้วก็เป็นนิกเกิลลงยา นิกเกิลหน้ากากทอง นิกเกิลหน้ากากทองลงยา แอดเห็นหลวงปู่ไข่เนี่ย มีหมด เลยนะครับที่แอดเห็นมา เราก็จะมาดูว่าเหรียญเนี่ยจะแท้ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาดูยังไงทางแนววิทยาศาสตร์เนี่ย เขาดูจากการแกะครับ เขาเชื่อว่าเป็นบล็อกสด เรามาดูเหรียญรุ่นแรกก่อนนะครับ นานาก็สังเกตเนี่ย ตามอักขระพวกนี้ อันนี้หนึ่งส่วนอันนี้ส่วนที่สองก็เป็นองค์พระ ทีเนี้ยดูจากอักขระก่อนอักขระเนี่ย ทางแนววิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเชื่อว่ามันน่าจะต้องมีเป็นเส้นบนเส้น เวลาน้าตรวจพระเนี่ยน้าก็ดูว่า อักขระพวกเนี้ย มันมีเส้นบนเส้นไหม เพราะว่าถ้าเหรียญถอดเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เหรียญแกะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนาๆเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ เกี่ยวกับเหรียญ บล็อกแกะสดกับเหรียญถอด ขั้นพื้นฐานก่อน นาๆลองดูนะครับอักขระเนี่ยครับ แต่ต้องมีความคมนะครับ คมไม่พอจะต้องมีร่องรอยการแกะด้วยนะครับ นาๆลองใช้2นิ้วขยายดูเอานะครับ แล้วมาดูส่วนที่2ซึ่งเป็นองค์พระทั้งหมด แอดทุกคลิปเลยแอดพยายามจะ ให้นานาเนี่ยจำหน้าหลวงพ่อไว้ให้ได้นะครับจำหน้าว่าลักษณะหน้าหลวงพ่อเป็นยังไง ทีนี้นานาก็ลองดู หน้าหลวงพ่อใช่ไหมครับ พอเสร็จแล้วก็ดูเนี่ย ดูปากอย่างเงี้ยครับปากเขาก็จะเป็นเหมือนสองขีดอะนะเห็นไหม แล้วเส้นคอเนี่ย เขาก็จะมีความลึกความตื้นความคมของเหรียญอยู่ แล้วนะก็ดูสังคติ กับจีวรเนี่ยครับ เนี่ยสังคติเป็นยังไงบวมไหม จีวรเป็นยังไง แล้วก็มาดูช่วงจีวรตรงแขนเนี่ยนะมีความคมไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวแอดจะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยนาๆต้องจำลักษณะองค์พระกับหน้าให้ได้นะ ดูนะอันนี้นะดูหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะให้ดูเหรียญที่สอง นี่ หน้าเหมือนไหม เห็นไหมเดี๋ยวปรับลงมาหน่อย อันนี้เป็นห่วงเชื่อมนะเห็นไหม ลักษณะเหมือนกันไหมนะลองดูอันนี้เป็นรุ่นแรกหน้ากากทองนะครับ พวกตัว อักขระพวกนี้ครับเลขยันหรืออะไรประมาณนี้นะ ของเก๊เนี่ยทำไม่เหมือนหรอก เนี่ยแล้วอย่างตรงช่วงปากตรงนี้ครับเขาจะติดกันเป็นพืชเลยครับไม่มีร่องตรงกลางหรอกนะ นี่เราไปดูเหรียญรุ่นสองกันเนาะ รุ่นสองเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะสร้างกันปี 2472 2473แล้วแต่กระแสนะ ห่วงเชือกอันนี้เป็นหูในตัวนะครับหูในตัวนะลองดู หูในตัว ลักษณะก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนรุ่นหนึ่ง หูเชื่อม ไม่ได้แตกต่างตรงไหนนะ แล้วเราไปดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมด้านหลังก็จะมีวงเดือน ทั้งองค์นะครับนะ เส้นคมๆนะครับเส้นคมๆ ตรงเนี้ยตรงหูเนี่ยยังมีร่องรอยอยู่เลยนะเนี่ย มันไม่ขาดเหลือไว้ครับเป็นติ่งเกินอยู่ เนื้อนิกเกิลของหลวงปู่ไข่เนี่ยแอดเชื่อว่าน่าจะมีความแข็งอ่ะเพราะว่าเหรียญออกมาเนี่ย จะเป็นรอยแตกๆอย่างนี้ถ้า ส่วนใหญ่เท่าที่แอดเห็นนะแต่ว่าสวยๆไม่แตกก็มีนะ เดี๋ยวส่วนขอบเนี่ยแอดไม่แนะนำให้นานาดูอยู่แล้วนะ เพราะว่าสองเหรียญเนี้ย หูเชื่อมเนี่ยครับ นี่ เหรียญเนี้ย เหรียญนี้กับเหรียญนี้เหมือนไหม แต่ด้านข้างเนี่ยรอยตัดเนี่ยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวแอดให้นานาดู รอยตัดไม่เหมือนกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเหรียญจะไม่แท้ทางวิทยาศาสตร์นะเพราะแอดบอกแล้วแอดไม่ดูรอยตัด เหรียญรุ่น2ก็เหมือนกันรุ่นนี้ ดูไว้นะครับเหรียญรุ่น2อันนี้ รอยตัดด้านข้างก็ไม่เหมือนกัน แต่ด้านหน้าเหมือนกัน เห็นไหมครับเพราะรายละเอียดด้านหน้าทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยนะ มันมีรายละเอียดมาก มากกว่าขอบข้างเหรียญอีก เนี่ยพอแอดเชื่อว่าถ้าด้านหน้าเหมือนด้านหลังเหมือนขอบไม่เหมือนแอดไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกติกากันนะครับว่านานาจะขาย ของในคลิป ผมได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวแอดมีคำแนะนำให้นานา เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับขอบเหรียญเลยเพื่อความไวนะครับนะ เราก็มาดูขอบเหรียญ นะ เห็นไหม ลักษณะก็จะคล้ายๆกันแต่ มันก็ไม่เหมือนกันทัทีเดียวเลยเห็นไหมนะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ย เห็นไหม เนี่ยขอบเนี่ย อย่างช่วงตรงนี้คล้ายกัน เห็นไหมเป็นฟันคล้ายๆกัน อย่างเงี้ยเนี่ยรอยเนี่ยอย่างเงี้ยครับลึกลงไปเนี่ยครับไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะ แต่อย่างเงี้ยเหมือนกัน เนี่ย แอดถึงบอกว่าแอดไม่ได้ดูขอบหรอกแอดดูเฉพาะ ด้านหน้ากับด้านหลังให้เหมือนกัน แอดพอแล้ว เห็นไหม เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขา ไอ้บล็อกตัดเนี่ยมันมีกี่อัน เห็นไหมนะ ก็เลยบ่งบอกไม่ได้ แต่มันจะต้องคล้ายๆกันแหละนะ คนที่เล่นขอบข้างนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ตีเก๊ไป เห็นไหม เห็นไหมนะเนี่ย แต่ลักษณะคล้ายกันไหมก็คล้ายกันอยู่เป็นบางส่วนนะ เนี่ยก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูเหรียญ นี่ เหรียญรุ่น2ห่วงในตัว นี่รอยปิ้นยังอยู่นี่อยู่เลย เห็นไหมนี่ เดี๋ยวเรามาดู นี่ คล้ายๆกันเห็นไหมนะ เห็นไหม ตรงเนี้ยฟันตรงเนี้ยคมกว่าตั้งเยอะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีเลย อีกเหรียญหนึ่งไม่มี เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมนะเนี่ย แอดเชื่อว่าไม่ได้ ขอบข้างเนี่ยไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเนี่ยมันไม่ใช่บ่งบอกว่าพระจะไม่แท้นะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะ แสงจะเยอะหน่อยนะ ดูด้านหลัง เห็นวงเดือนไหมครับ อันนี้อาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนแต่ เราก็เอาเข้านี่ เห็นไหมนะ เหมือนกึ่งนะนะ เหรียญรุ่นสองก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญละนะ นะก็จำรอยกลึงเอาไว้ดีๆนะ เนี่ยเป็นเส้นเท่ากันเลย เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวไปดูเหรียญรุ่นแรก ด้านหลังนะครับด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นห่วงเชื่อม เห็นริมฝีปากไหมครับตรงปากต้องมีร่องนะครับนะ ของเก๊ทำไม่เหมือนนะครับ อักขระต้องคมนะครับ ดูที่เป็นเหมือนคล้ายพอสำเภาก็ได้ครับก็จะมีเส้น รอยแกะวิ่งนะครับตรงสระอินะก็ลองดูดีๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปคุย กติกากันดีกว่าครับว่า จะลงขายพระยังไงนะจะลงขายพระในคลิปผมได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวแอดจะแนะนำ สัก4ข้อนะครับ สิ่งที่นะจะต้องมีนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ เรามาฟังกติกากันนะว่า จะต้องทำอย่างไรนะครับ ข้อ1นะครับถ้าแอดทำคลิปของหลวงปู่ไข่เนี่ย นะเนี่ยก็เขียนในคอมเมนต์ไปเลยครับว่า ข้อ1มี หลวงปู่ไข่ รุ่น1หรือรุ่น2แล้วก็เนื้ออะไรนะครับอันนั้นคือข้อ1นะครับ พอข้อ2เนี่ยครับ แอดอยากให้นะเนี่ย ใส่ราคาลงไปเลยนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องใส่ราคา เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นนะ สมมุติว่า มีคนเสนอขายเนี่ยครับมีพวกน้าๆเนี่ยเสนอขายสัก10คนนะครับ ราคามันไม่เท่ากันนะครับ สมมุติว่า9คนเนี่ยขายราคายกตัวอย่างนะครับขายราคาเหรียญละ1 ล้านนะครับ แล้วคนที่10เนี่ยขายอยู่แค่100,000นะครับ เวลา ลูกค้าเนี่ยเขาสุ่มโทรเนี่ยพอเขาอยากได้เขาสุ่มโทรเนี่ยเขาอาจจะโทรไป คนที่5คนที่6แต่ราคามัน1 ล้าน1 ล้าน ถูกไหมแต่ลูกค้าเนี่ยมีงบอยู่แค่100,000คนที่จะขายราคา100,000เนี่ยก็ไม่โดนถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้าๆคนไหนเนี่ย ใส่ราคาได้เนี่ยแอดเชื่อว่าโอกาส มีมากกว่าเขานะครับ อันนี้ข้อ2นะครับเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับ แล้วมาข้อ3นะครับ น้าๆเนี่ยจะต้องมีนี่เลยครับโปรโมชั่น โปรโมชั่นคืออะไรครับโปรโมชั่นเนี่ยนะอาจจะใส่ไปว่ารับประกัน หรือพระองค์เนี้ยได้ทำการเซอร์มาแล้วจากไหนมีใบรับรองจากไหน อย่างเงี้ยนะครับน้าใส่ลงไปเลยนะครับ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยพออ่านแล้วเนี่ยก็เกิดความเชื่อมั่น ถูกไหมเขาน้าอาจจะบอกว่าของ ไป ออกใบเซอร์พระมาจากอาจารย์อลามหรือจากตีแลบก็ได้ ลูกค้าอาจจะชื่นชอบสองท่านนี้อยู่แล้วนะครับ พอยิ่งมีใบประกันเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจง่าย เห็นไหมครับอันนี้ข้อที่3นะ <coughs> ทีเนี้ยข้อที่4เขาอยากได้แล้วทีเนี้ยเขา จะติดต่อช่องทางไหนนะก็ต้องเขียนไปว่าอันที่4ช่องทางติดต่อก็อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือ ID Line นะ หรือว่า Line Official แต่แอดเนี่ยอยากให้น้าๆเนี่ยไปศึกษาคำว่า Line Official ตัวนี้มันจะดีสำหรับน้าถ้าน้ามี น้าก็พอน้ามี Line Official เนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะบ่งบอกเลยครับพอน้าไปเขียนข้อความอัตโนมัติเอาไว้ ว่าท่าน กราบเรียนท่านลูกค้าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้หลวงพ่ออะไร ถูกไหมครับ ลูกค้าก็ต้องเขียนไปว่าหลวงปู่ไข่ ทีนี้มันจะขึ้นไปในไลน์เพียงแต่น้าดูเฉยๆเนี่ยน้าก็รู้แล้วน้าก็ส่งรูปหลวงปู่ไข่ รุ่นหนึ่งไปให้ลูกค้าดูมันก็จะง่ายนะครับแต่ถ้าน้าเป็นไลน์ธรรมดาเนี่ย ใครก็ไม่รู้ น้าก็ต้องแอดเขาเป็นเพื่อนตลอดตลอดตลอดซึ่งบางทีเนี่ยเขาวัตถุเขาประสงค์เขาไม่ได้มาซื้อพระนะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนนะหรืออะไรประมาณนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าน้ามี LINE Official เนี่ย แอดเชื่อว่าจะทำให้น้าเนี่ยสะดวกประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับ เนี่ยแอดอยากให้น้ามี4ข้อเนี่ยครับ ไอ้กฎเกณฑ์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ดีสำหรับตัวแอดนะครับ มันดีสำหรับน้าเองนะครับ น้าก็ลองไปตัดสินใจเอานะครับ แอดไม่เกี่ยงอยู่แล้วว่าน้าจะมีข้อ1ข้อ2แค่นั้นหรือมีข้อเดียวก็แล้วแต่น้า แต่เพียงแต่แอดแนะนำให้น้านะครับ เราก็มาตอนนี้เราก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อเนี่ย คุณเนี่ยจะซื้อพระเป็นองค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ น้าเนี่ยก็ต้องดูนะครับดูความเชื่อมั่นนะครับ ต้องให้เขา น้ามีไลน์กับเขาแล้วเนี่ยไลน์ผู้ซื้อผู้ขายแล้วเนี่ย น้าก็ต้องให้เขาแสดงเป็นคลิปสดมานะครับ วิดีโอคอลคุยกันแล้วโชว์พระนะครับ แล้วน้าเนี่ยก็ต้องไปซื้อที่บ้านนะครับอย่าไปโอนนะครับพยายามอย่าไปโอนนะครับ ยื่นหมูยื่นแมวกันนะครับ แล้วน้าก็ต้องถามเขาเขามีประกันอะไรบ้างนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับน้านะครับผู้ที่จะซื้อนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยครับ ถ้า ผู้ขายบอกว่า รับประกันความพอใจ ภายใน1เดือนหรือ3เดือน ถ้าลูกค้าไม่ชอบเนี่ย หัก 10% จากน้าซื้อไป100,000ก็หักน้าก็ได้เงินคืนไป 90,000 รับทุกปัญหารับไม่ว่าจะแท้หรือเก๊นะครับรับคืน 10% นะครับ แต่น้าเนี่ยตัวน้าเองจะจ่ายตังค์เนี่ยน้าเนี่ย ต้องมีความเชื่อมั่นต้องดูให้เป็นก่อนนะครับ ว่าพระนั้นนะแท้ทางวิทยาศาสตร์หรือแท้แบบห้าง น้าต้องดูให้ดีๆนะครับแล้วน้าต้องดูก่อนว่าน้ายืนอยู่ข้างไหน เพราะการเล่นพระเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้มันมีอยู่สองข้างนะมีสายห้างกับสายวิทย์ ถ้าน้าบอกว่า น้ายืนสายห้างแล้วน้าจะมาซื้อของเป็นสายวิทย์ยังไงมันก็ไม่ตรงกัน ถ้าน้าอยู่สายวิทย์ แล้วน้าจะไปซื้อพระสายห้างมันก็ไม่ตรงกันนะน้านะ น้าจะต้องอยู่สายวิทย์ ถ้าสมมติน้าอยู่สายวิทย์ แล้วสายวิทย์เขาเล่นแบบ เหรียญแบบ เป็นเหรียญแกะแบบนี้แบบนี้แบบที่แอดโชว์ให้น้าดูอย่างเงี้ยโอเคน้าก็จะได้ตรงตามนั้นนะครับ แล้วถ้าน้าซื้อพระราคาแพงๆอย่างเงี้ย น้าก็อาจจะไปให้เขาเซอร์พระมาให้ก็ได้หรือไปเซอร์พระมาพร้อมกันก็ได้นะครับ แอดก็เป็นห่วงผู้ซื้อนะครับ ก็ ลองดูครับ แอดก็อยากให้เกิดการซื้อขายในคลิปแอดนะครับน้าๆคนไหนที่ว่าเป็นมือขายนะครับ ใส่ลงมาเลยครับใส่ลงมาในใต้คลิปของแอดได้เลยนะครับ อย่างที่แอดแนะนำมานะครับน้าๆควรจะมีสัก4ข้อที่แอดว่านะครับ แล้วถ้าน้าๆมีหลวงปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับน้าก็ไป พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ที่แอดทำไว้นะครับ หรือเป็น หลวงพ่อเงินก็ได้ครับ นั่นแหละครับแอดทำคลิปไหนนะถ้านามีนาก็ย้อนหลังไปเลยครับไป ลงย้อนหลังได้เลยครับไปเสนอขายในคลิปผมได้เลยครับ แอดไม่ว่านะครับแต่ว่าเอาแอดอยากให้ มีความซื่อสัตย์กับผู้ซื้อนะครับเพราะว่านานาเนี่ยก็จะได้ ถ้านานาซื่อสัตย์เนี่ยนานาก็จะได้ขายพระได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ คลิปนี้แอดก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ครับนานาก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับเพราะว่า เราก็ช่วยเหลือกันคนละนิดคนละหน่อยนะ เนาะเพราะว่า น้ามีพระเนี่ย ก็อยากจะขายไม่รู้จะไปขายช่องทางไหน นะครับน้าอาจจะมีช่องทางไปแล้ว2ก็เพิ่มของแอดไปเป็น3นะครับไม่ได้เสียตังค์แอดไม่เก็บตังค์นะครับ ถือว่า ขำๆฮาๆกันไปนะครับ หรือผู้ซื้อเนี่ยดูคลิปเนี่ยอย่างคลิปก่อนๆเนี่ยก็มาถามแอดเหมือนกันนะครับว่า มีพระจะปล่อยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับแต่แอดไม่ได้ปล่อยนะครับ และแอดก็ไม่รู้จะแนะนำให้ไปซื้อทางไหนนะครับ แอดก็เลยคิดมาว่าถ้าแอดทำแบบเนี้ย ปล่อยให้ถ้ามีคนที่มีพระเนี่ย เขามาเขียนใต้คอมเมนต์ว่ามีพระหลวงปู่ไข่ รุ่น1รุ่น2นะครับจะติดต่ออะไรยังไงนะครับมันก็จะดีนะครับ เวลาผู้ซื้อเขาอยากได้ดูคลิปแล้วอยากได้เนี่ยเวลาเขาไปอ่านคอมเมนต์นะครับเขาก็อาจจะติดต่อ น้าๆกลับไปนะครับ ก็ช่วยๆกันละครับน้า แค่นี้แหละครับน้าบ๊ายบาย